นักแสดงสาวสุดแซ่บเฌอเบลลาลาลิน เสริมดั้งใหม่เพื่อความมั่นใจ หลังจากที่เธอออกมาโพสต์ภาพชุดว่ายน้ำโชว์ก้นลาย เฌอเบลบอกว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบ เรียกว่าเป็นสาวที่มีความมั่นใจสูง แต่โดยส่วนตัวแล้วก็ไม่ได้แอนตี้การทำศัลยกรรม เธอบินลัดฟ้าไปที่ประเทศเกาหลี และรีวิวให้ดูการทำจมูกใหม่ กันตั้งแต่เริ่มขึ้นเครื่อง และทันทีที่เฌอเบลขึ้นเตียง ให้หมอแก้ดั้งให้ใหม่ พอทำเสร็จเฌอเบลก็สุด strong มาก ลุกขึ้นมาเดินช้อปปิ้งได้ต่อ เฌอเบลบอกว่าไม่เจ็บไม่บวม วันที่สองกินเนื้อย่างเลยจ้า แต่อัปเดตวันต่อมาเฌอเบลลงคลิปบอกว่าบวมแล้ว ซึ่งมีแต่คนสนใจในเรื่องการทำดั้งใหม่ของเฌอเบลเป็นอย่างมาก และเจ้าตัวก็ไม่ได้ปิดบัง บอกหมดในโซเชียล และล่าสุดเจ้าตัวก็ได้เผยให้เห็นถึงจมูกก่อนฉีดฟิลเลอร์เป็นอย่างไร อยากให้เห็นชัดๆแนะนำกลับไปดู เอ็ม วี เพลง ต่อให้เธอจะลืม ว่าแล้วเราลองไปชมจมูกของเฌอเบลก่อนที่จะฉีดฟิลเลอร์เป็นอย่างไรบ้าง